หากเราเป็นแบรนด์หรือว่าเป็นนักรีวิวเกี่ยวกับเรื่องของ Beauty Skincare ต่างๆเนี่ยครับเราก็ต้องเลือกใช้วิดีโอให้ถูก เพราะว่าแต่ละคลิปวิดีโอนะครับมันเหมาะกับแพลตฟอร์มที่แตกต่างกันไป บางครั้งเราอยากจะเล่าให้เข้าถึงง่ายเราก็เลือกทำคลิปวิดีโอแบบ real ๆ
นี้เนยทาเป็นเบอร์ ศูนย์สาม
หรือบางครั้งเราอยากจะให้ภาพเนี่ยดูพรีเมียมใสสวยงามดูสะอาดตาคลิปวิดีโอสไตล์ที่สองก็ตอบโจทย์
เหมาะกับทุกสภาพผิว
หืม
หอมด้วยสารสกัดธรรมชาติน้ำมันกลิ่นส้มที่
วิ
หรือถ้าใครอยากจะเล่าประสบการณ์ความหรูหราอลังการเนี่ยครับ Cinematic Beauty Style ก็น่าจะเหมาะ
Welcome to twenty-four Hours Minerals, where luxury meets tranquility.
ขึ้นอยู่กับการสื่อสารและกลยุทธ์ทางการตลาดที่วางไว้นะครับ การถ่าย Real Beauty ก็จะไม่ได้มีอะไรยุ่งยาก ส่วนใหญ่ใช้โทรศัพท์มือถือซะมากกว่านะครับ ก็จะตั้งกับขาตั้งกล้อง แล้วก็ถ่ายทำไปเรื่อยๆ Clean Beauty ภาพเนี่ยมันใส มันสวยงาม มันจำเป็นต้องใช้ไฟเยอะพอสมควรครับ มันจะช่วยดึงในส่วนของ skin ผิวต่างๆออกมานะ Cinematic Beauty Video ผมจะถ่ายแบบตรงข้ามกับแสง key light นะครับ ภาพที่ได้นะครับจะมีมิติมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ใช้ขาตั้งกล้องในการถ่ายทำนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะมาพูดให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ สวัสดีครับพบกับผมนะครับแยมจาก หนึ่งเก้าแปดห้า Production นะครับวันนี้นะครับผมจะมาแชร์ประสบการณ์นะครับเกี่ยวกับการถ่ายทำวิดีโอแนว Beauty นะครับหรือเครื่องสำอางสกินแคร์ต่างๆ สาม รูปแบบนะครับก็คือ หนึ่ง เลยนะครับ Real Beauty Style สไตล์ที่สองนะครับก็คือ Clean Beauty Style อันดับที่สาม Cinematic Beauty Style นะครับทั้ง สาม แบบนี้นะครับเป็นชื่อที่ผมตั้งขึ้นมาเองนะตามความเข้าใจของผมนะครับเราก็มักจะเห็นทั่วไปในสื่อโซเชียลต่างๆนะครับก่อนอื่นเลยนะครับทำไมผมต้องมาพูดถึงเรื่องของการถ่ายวิดีโอแบบ Beauty Style หรือการถ่ายพวกเครื่องสำอางสกินแคร์ต่างๆนะครับก็ต้องบอกได้เลยนะครับว่าเป็นธุรกิจที่ได้รับความนิยมในประเทศไทยเยอะมากๆเลยครับเราจะสังเกตได้เลยนะครับในแพลตฟอร์มไม่ว่าจะเป็น TikTok YouTube หรือว่าจะเป็น Reel ไอ จี ต่างๆนะครับดังนั้นนะครับในการทำสื่อไม่ว่าจะเป็นภาพนิ่งหรือวิดีโอก็ตามนะครับจึงมีความสำคัญต่อธุรกิจนี้นะครับที่ผมมาแชร์วิธีการถ่ายทำเนี่ยก็เพราะว่าผมเนี่ยได้ลองได้ทำมาบ้างนะครับก็เลยเข้าใจว่าทั้งสามแบบนี้ครับมันมีความสำคัญหมดเลยนะครับแล้วก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไป อันแรกนะครับก็คือ Real Style หรือ Lifestyle Beauty Video นะครับ
นะคะ แล้วก็ที่เป็นท็อปเพื่อไม่ให้ลิปมันหลุด เดี๋ยว สวย
คลิปวิดีโอสไตล์นี้นะครับเราจะเห็นได้ในสื่อพวกคลิปวิดีโอสั้นการถ่ายเนี่ยก็จะไม่ได้มีอะไรยุ่งยากก็จะใช้สมาร์ทโฟนแล้วก็รีวิวผลิตภัณฑ์ไปไม่ได้มีการตกแต่งไฟเฟยอะไรเยอะแยะนะครับบรรยากาศเนี่ยอาจจะเป็นห้องธรรมดาทั่วไปนะครับทำไมคลิปง่ายๆไม่มีอะไรมากเหล่านี้นะครับมันเข้าถึงง่ายนะครับก็เพราะว่ามันเป็นภาพจริงๆเป็นบรรยากาศจริงๆมีการตัดต่อที่น้อยนะครับภาพที่ออกมามันสื่อให้เป็นความกันเอง สำหรับวิดีโอแนวนี้ถ้าเราอยากให้มัน flow เวลาเราถ่ายทำนะครับสิ่งหนึ่งที่เราต้องเตรียมเลยครับก็คือสคริปต์เนื้อหาที่เราจะพูดถึงจะรีวิวหรือเราจะทดลองใช้นะครับยิ่งเราเตรียมตัวมาดีเท่าไหร่นะครับเวลาถ่ายทำจริงๆเนี่ยเราก็จะไม่รู้สึกประหม่าติดขัดนะครับดังนั้นการที่เราเตรียมตัววางวัตถุประสงค์การรีวิวเนี่ยครับมาเป็นข้อๆแล้วเนี่ยฮะมันจะไหลลื่นกว่าบางครั้งเนี่ยเราไม่ได้เป็นมืออาชีพพูดหน้ากล้องได้เก่งๆนะครับมันโอเคกว่าที่เราจะมานั่งพูดโดยที่เราไม่ได้เตรียมตัววางวัตถุประสงค์หรือเนื้อหาเพื่อจะมาพูดหน้ากล้องนะครับ มาในส่วนของอุปกรณ์ในการถ่าย Real Beauty หรือ Lifestyle Beauty แบบนี้นะครับอาจจะมีสมาร์ทโฟนหนึ่งเครื่องหรือกล้องที่ไม่ได้แบบราคาสูงๆนะครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยผมก็จะเห็นเป็นการใช้โทรศัพท์มือถือซะมากกว่านะครับก็จะตั้งกับขาตั้งกล้องแล้วก็ถ่ายทำไปเรื่อยๆและถ้าหากใครอยากพูดไปด้วยนะครับก็จะใช้ไมค์ wireless ลักษณะแบบนี้นะครับหรืออาจจะเป็นตัวที่ถูกกว่านี้ที่เสียบเข้ากับสมาร์ทโฟนแล้วก็ถ่ายทำไปนะครับส่วนเรื่องการจัดแสงจัดไฟเนี่ยไม่ต้องทำเลยด้วยซ้ำนะครับเพราะเราต้องการความ real ความเข้าถึงคนได้ง่ายนะครับหรือถ้าหากว่ามันมืดเกินไปอาจจะมีไฟดวงเล็กๆสักดวงหนึ่งนะครับเพื่อจะเอามาส่องในส่วนที่เป็นหน้าของเราหรือว่าจะเป็นส่วนของผลิตภัณฑ์ให้ชัดมากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนการถ่ายทำนะครับมักจะถ่ายทำแบบ long take นะครับถ่ายไปยาวๆเลยแล้วก็ตัดต่อเอาคราวนี้มาในส่วนของการตัดต่อนะครับก็อย่างที่ผมเกริ่นไปตอนแรกเลยนะครับก็คือตัดต่อให้กระชับนะครับตัดส่วนที่ไม่ใช้ออกแล้วก็เอามาต่อกันนะครับส่วนโปรแกรมต่างๆนะครับก็เลือกใช้ได้เลยนะครับที่เป็นโปรแกรมฟรีเดี๋ยวนี้เยอะมากเราถ่ายในมือถือเสร็จแล้วเราก็ตัดในมือถือเลยก็ได้นะครับอย่างเช่นโปรแกรม CapCut หรือตัดในโปรแกรมแอปพลิเคชันโซเชียลมีเดียนั้นเลยก็ได้ไม่ว่าจะเป็น TikTok Reel หรือ YouTube Short ส่วนใหญ่ก็เริ่มมีสามารถตัดต่อได้ในแอปพลิเคชันนั้นเลยนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ต้องสร้าง layer เยอะแยะอะไรมากมายนอกจากตัดต่อได้แล้วนะครับมันสามารถใส่ข้อความได้เลยด้วยนะครับคลิปประเภทนี้นะครับมันอาจจะแข่งขันด้วยจำนวนนะครับเพราะว่ามันทำได้ไม่ได้ยากมากนะครับเราเน้นไปที่จำนวนมากกว่าคุณภาพเนี่ยบางครั้งกลยุทธ์การตลาดนี้อาจจะได้ผลกับแบรนด์บางแบรนด์ก็ได้นะครับ โอเคครับ เรามาดูข้อดีข้อเสียของการทำคลิป Beauty Video สไตล์ real lifestyle แบบนี้นะครับ ข้อดีนะครับก็คือมันเป็นการทลายกำแพงระหว่างแบรนด์และผู้บริโภคนะครับ แม้ว่าสินค้าตัวนี้มันจะถูกหรือมันจะแพงก็ตามนะครับ มันสามารถที่จะเข้าถึงง่าย ไม่ต้องประดิษฐ์ประดอยอะไรเยอะ แสงสีเนี่ยธรรมดาเลย ถ่ายด้วยสมาร์ทโฟน เหมือนคนทั่วไปที่เขาถ่ายกันนะครับ คนส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะใช้สมาร์ทโฟนในการถ่ายทำกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายเล่น หรือว่าจะเป็นการถ่ายแบบชีวิตประจำวันเนี่ยเขาก็ใช้สมาร์ทโฟนกันเป็นส่วนใหญ่ ดังนั้นหากเราใช้สมาร์ทโฟนในการถ่ายทำมันทำให้เข้าถึงคนกลุ่มธรรมดาทั่วไปได้ง่ายนะครับ หากเป็นแบรนด์ใหญ่นะครับที่จะมาทำในลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะทำให้เราเนี่ยได้ลูกค้าในกลุ่มใหม่ๆ หรือหากใครที่เป็นแบรนด์ เอส เอ็ม อี เพิ่งสร้างแบรนด์ขึ้นมาเนี่ยคลิปลักษณะแบบนี้ส่วนใหญ่นะครับจะเป็นไวรัลมากกว่าคลิปวิดีโอ Beauty ที่มันประดิษฐ์ประดอยเยอะนะครับ คลิปวิดีโอแบบนี้คนจะดูเยอะนะครับ พูดถึงข้อดีมาเยอะแล้วนะครับ คราวนี้มาดูข้อเสียของคลิปวิดีโอ Beauty แบบ real ๆแบบนี้กันบ้างนะครับ แน่นอนครับ ภาพที่ออกมาเนี่ยครับ สินค้าเนี่ยอาจจะดูไม่แพง อาจจะเป็นข้อเสียอีกมุมหนึ่งนะครับ ไอคลิปอย่างเงี้ยอาจจะเข้าถึงได้ง่ายก็จริง แต่ว่าภาพที่ออกมาเนี่ยอาจจะดูไม่เป็นมืออาชีพ บางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้ใช้ไมโครโฟนนะครับ ถ้าเกิดว่าเสียงไม่ดี คนที่ดูเนี่ยครับเขาไม่ได้อยากดูนะครับ ดังนั้นนะครับต่อให้เป็นคลิปวิดีโอแบบ real ก็จริงนะครับ มันก็เสี่ยงนะครับที่เราจะทำให้มัน real มากเกินไปนะครับ มันจะทำให้ภาพลักษณ์เนี่ยลดลงมานิดนึงนะครับ บางทีเครื่องสำอางแบบแบรนด์ดังๆ เคยทำโฆษณาแบบหรูหรามาเลยนะครับ แต่ว่าอยู่ๆแบรนด์มาทำรีวิวแบบคุณภาพลดลงมานะครับ บางครั้งนะครับมันอาจจะทำให้แบรนด์เนี่ยดู drop ลงไปนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกแง่มุมหนึ่งในความคิดของผมเองนะครับ หลายๆแบรนด์เครื่องสำอางสกินแคร์ก็จะชอบลักษณะวิดีโอแบบนี้มากๆนะครับ
ใสฟองน้อยกลิ่นหอมอ่อนๆจากลาเวนเดอร์ โรสแมรี่ และเซจ แค่บีบเล็กน้อยลงบนฝ่ามือที่เปียก ถูเบาๆให้เกิดฟองแล้วนวดลงบนผิวหน้า
Clean Beauty VDO คลิปประเภทนี้นะครับจะให้ความ clean ใสสวยงาม ดูเป็นมืออาชีพ ผู้ชมนะครับสามารถเห็น texture ของสินค้ารวมถึง skin ผิวดูใสดูสวยงาม แล้วก็ชัดเจนมากๆครับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับเราก็จะเห็นคลิปวิดีโอประเภทนี้นะครับในสื่อโซเชียลประเภท YouTube Facebook Ad ในเว็บไซต์ แล้วก็รวมไปถึงอาจจะเห็นแบบออฟไลน์ตามห้างสรรพสินค้าต่างๆนะครับบางครั้งก็อาจจะมีไปเปิดในจองานอีเวนต์ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์เล็กแบรนด์ใหญ่เนี่ยครับก็จะเอาคลิปวิดีโอลักษณะแบบนี้เนี่ยไปโชว์ในงานที่ไปออกบูธต่างๆนะครับ โดยอันดับแรกนะครับ อันนี้จากประสบการณ์ผมได้ทำมานะครับหนึ่งเลยผมจะเตรียมพวก shot list ต่างๆนะครับ เพื่อที่จะถ่ายให้กับอินฟลูเอนเซอร์หรือนางแบบเพื่อที่จะได้โชว์สินค้านะครับ รวมถึงลำดับการทดลองใช้ผลิตภัณฑ์นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับผมจะเรียงลำดับไปนะครับ อาจจะมีการโชว์ให้เห็น before after ว่าใช้แล้วผิวดีขึ้นอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งผมเนี่ยก็อาจจะต้องเรียงลำดับขั้นตอนเพื่อที่จะ brief หน้างานให้กับนางแบบหรืออินฟลูเอนเซอร์ที่มาถ่ายทำกับผมนะครับ ซึ่งพอสคริปต์และ shot list เนี่ยผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะไปถึงขั้นตอนการถ่ายทำครับ ขั้นตอนการถ่ายทำเนี่ยแน่นอนครับการถ่ายลักษณะแบบนี้นะครับสิ่งที่สำคัญมากที่สุดเลยนะครับก็คือไฟครับเพราะว่าไฟนะครับมันจะช่วยดึงในส่วนของ skin ผิวต่างๆออกมานะครับการที่ภาพเนี่ยมันใสมันสวยงามนะครับมันจำเป็นต้องใช้ไฟเยอะพอสมควรครับแล้วก็ background เนี่ยผมก็จะใช้เป็นฉากขาวฉากฟ้าสลับกันนะครับผมจะใช้ไฟประมาณสี่ดวงนะครับก็คือหนึ่งเลยนะครับก็จะเป็น key light นะครับเพื่อส่องให้เห็น หน้านางแบบเนี่ยชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ อันดับที่สองนะครับผมก็จะใช้เป็น fill light นะครับเพื่อที่จะลบเงาในส่วนของหน้านางแบบนะครับ ทั้งสองดวงนี้เป็นสองดวงที่สำคัญมากๆนะครับ และไฟดวงที่สามนะครับผมจะยิงกับฉากหลังนะครับ เพื่อที่จะให้background ด้านหลังเนี่ยมันดูไม่มืดแล้วก็ทำให้มันสะอาดตาด้วยครับ ภาพที่ได้เนี่ยมันจะ clean ใสมากยิ่งขึ้น นอกจากไฟทั้งสามดวงเนี่ยความจริงแล้วมันก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับ แต่ผมเลือกที่จะใช้ไฟอีกดวงหนึ่งเพื่อที่จะให้เห็นผลิตภัณฑ์ตอนที่นางแบบชูขึ้นมา สมมุติว่าโทรศัพท์นี้เป็นสินค้าที่เป็นเครื่องสำอางนะครับ ใน storyline เนี่ยผมจะให้นางแบบเนี่ยชูขึ้นมาแบบนี้นี่ครับ เราจะสังเกตได้เลยนะครับว่าตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยมันจะมืดนะครับ แต่ถ้าหากมีไฟสักดวงมากระทบนะครับ มันจะทำให้ตัวผลิตภัณฑ์ชัดเจนนะครับ คราวนี้มาในอุปกรณ์ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าไม่มีเนี่ยก็คงจะถ่ายไม่ได้นะครับ ก็คือกล้องนั่นเองนะครับ เราจะใช้เป็น mirrorless หรือ ดี เอส แอล อาร์ ก็ได้นะครับ ขอให้ถ่ายวิดีโอได้ ตั้งค่าไปที่ Full เอช ดี หรือ โฟร์ เค ก็ได้นะครับ ก็สามารถที่จะใช้ได้เหมือนกัน เพราะว่าเราจัดไฟขนาดนี้คุณภาพมันได้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ตั้งค่า ยี่สิบห้า frame rate และ shutter speed อยู่ที่ ห้าสิบ มันดูสมจริงเหมือนภาพยนตร์นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่สำคัญไม่แพ้กันนะครับ ก็คือการตั้งค่า white balance ในงานวิดีโอแบบ Clean Beauty Style แบบนี้นะครับ ถ้าเอาตามขั้นตอนจริงๆแล้วเนี่ยเราอาจจะใช้เป็นพวก gray card หรือกระดาษขาวก็ได้นะครับ ถ้าหาไม่ได้จริงๆเนี่ยแล้วเราก็ใช้ custom white balance ในกล้องเพื่อจะทำให้อุณหภูมิสีมันตรงที่สุดนะครับ แต่โดยส่วนตัวผมแล้วนะครับ จะใช้สายตาในการประเมินนะครับ ถ้าหากว่าผมเห็นแล้วว่าถึงมันจะไม่ตรงมาก ซึ่งอันเนี้ยผมชอบนะครับ ผมเนี่ยเอามาปรับในโปรแกรมตัดต่อได้อีกนะครับ ก็แล้วแต่สไตล์ของเพื่อนๆแล้วกันนะครับ ส่วนถ้าหากมีการบันทึกเสียงนะสามารถที่จะใช้ไมค์ต่อได้เลยนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ แต่งานที่ผมถ่ายมาล่าสุดเนี่ยครับก็จะไม่ได้ใช้ไมค์ wireless แต่จะเป็นการใช้ voice over ในการเล่าเรื่องของคลิปวิดีโอนี้นะครับการถ่ายทำวิดีโอสไตล์นี้นะครับก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ แต่มันจะยุ่งยากเกี่ยวกับขั้นตอนการวัดแสงวัดสีต่างๆ และการลบเงาแล้วแต่คนนะครับว่าจะซีเรียสแค่ไหน แต่ส่วนใหญ่แล้วการถ่ายทำลักษณะแบบนี้นะครับ เงาต่างๆเนี่ยก็จะมีได้แต่มีน้อยนะครับ ก็ต้องดูให้ดีในจุดนี้คือต้องละเอียดนะครับในเรื่องของการทำ Clean Beauty Video แบบนี้นะครับ ส่วนในการตัดต่อเนี่ยครับก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับสำหรับผมแล้วนะครับก็จะตัดเรียงช็อตตาม storyline ที่ผมวางเอาไว้ตั้งแต่แรกนะครับแต่ว่าจะเน้นไปที่การปรับสีนะครับผมถ่ายมาโดยตั้งค่า Picture Profile เป็น Log Profile นะครับอย่าง Sony เนี่ยผมก็ใช้เป็น S-Log สาม เอามาปรับแต่งสีตามที่ตัวผมต้องการ จะเน้นไปที่ให้ภาพเนี่ยดูสะอาดตานะครับ และข้อดีของสไตล์ Clean Beauty Video แบบนี้นะครับวิดีโอออกมาได้ค่อนข้างที่จะพรีเมียม แล้วก็ดูเป็นมืออาชีพนะครับ ภาพลักษณะแบบนี้นะครับได้รับความนิยมสูงมากๆนะครับในหมู่ของงาน Beauty เราจะเห็นบ่อยเลยนะครับในคลิปวิดีโอประเภทแบบนี้นะครับมันเหมาะกับสำหรับคนที่อยากจะให้แบรนด์เนี่ยมันดูมีระดับสูงมากยิ่งขึ้นนะครับ โอเคครับ คราวนี้เรามาดูถึงข้อเสียของคลิปวิดีโอ Beauty ประเภทนี้กันบ้างนะครับ อันดับแรกนะครับก็คือขั้นตอนการถ่ายทำที่ค่อนข้างใช้เวลาในการจัดแสงจัดไฟตั้งค่ากล้องต่างๆ การวาง storyline ที่ละเอียดมากขึ้นกว่าคลิปวิดีโอแบบ Real Style นะครับ จะเสียเวลาตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นกองใหญ่ๆเนี่ยก็จะใช้ทีมงานที่ค่อนข้างเยอะจัดแสงได้อย่างละเอียดมากกว่าของผมอีกนะครับ และข้อสองนะครับ ภาพเนี่ยครับมันดูเหมือนโฆษณามากเกินไปนะครับ มันขาดความเป็นกันเอง ขาดความอบอุ่นนะครับ แน่นอนครับ มันตรงข้ามกับคลิปวิดีโอแบบ real ๆนะครับ คนที่รับชมนะครับ พอเห็นภาพที่สวย clean ใสแบบนี้นะครับ รู้ได้เลยนะครับว่ามันไม่เป็นธรรมชาตินะครับทำให้คลิปวิดีโอ beauty ประเภทนี้ครับเข้าถึงลูกค้าที่เป็นแบบ mass กลุ่มใหม่ๆเนี่ยก็อาจจะยากนะครับในการทำคลิปวิดีโอแบบนี้ในการโปรโมทอย่างเช่นลูกค้าที่ชอบไถ TikTok Facebook Reel อะไรอย่างนี้ครับพอเห็นคลิปวิดีโอประเภทนี้ก็คิดว่าเป็นโฆษณาและก็อาจจะเลื่อนทิ้งไป คลิปวิดีโอ Beauty ประเภทที่สามนะครับก็คือ Cinematic Beauty Video นะครับ
Discover a new dimension of skincare, presenting a unique innovation in facial care. Our nourishing routine consists of gentle touches, appropriate stimulation, and rhythms.
ซึ่งคลิปวิดีโอประเภทนี้นะครับเป็นคลิปวิดีโอที่สื่อถึงอารมณ์ ความละมุนละไม ความหรูหรา และดึงในส่วนของจิตวิญญาณของแบรนด์ออกมานะครับซึ่งค่อนข้างที่จะใช้ศิลปะในการเล่าเรื่องสูงมากๆครับซึ่งจะนิยมใช้ในแบรนด์ที่เป็นแนวสปาหรือ Luxury Skincare Brand นะครับซึ่งคลิปวิดีโอประเภทนี้นะครับมันจะเล่นกับอารมณ์ของภาพการเคลื่อนไหวต่างๆนะครับซึ่งในส่วนนี้มันจะมีความแตกต่างกับสองคลิปวิดีโอที่ผ่านมานะครับคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับผมก็มีประสบการณ์ในการทำนะครับแต่ว่าก็ต้องบอกเลยนะครับว่าจะไม่ได้ทำเป็นกองใหญ่โตนะครับแต่ว่าก็ทำให้มันมี mood อารมณ์ของภาพประมาณหนึ่งนะครับอันนี้นะครับเราจะเห็นแบรนด์ใหญ่ๆนะครับยิ่งเป็นของต่างประเทศเนี่ยจะทำกันเยอะเลยนะครับซึ่งวิธีการของผมนะครับก็จะเน้นไปที่การเล่าเรื่องเป็นหลักนะครับเราต้องวางคอนเซปต์ Mood and Tone ให้ชัดเจนมากๆครับสื่อไปทางไหนนะครับซึ่งตัวผมเองนะครับได้มีโอกาสได้ทำคลิปวิดีโอประเภทนี้นะครับก็จะมีการจัดฉากลักษณะแบบห้องมืดนะครับแล้วก็ใช้ฉากสีดำเน้นไปที่ผิวของนางแบบเน้นไปที่ขั้นตอนการทำสปาแล้วก็มาวางในส่วนของที่เป็นอารมณ์ของภาพนะต้องการให้ภาพที่ออกมาเนี่ยมันดูสงบเรียบหรูนะครับเน้นการตั้งกล้องนิ่งๆนะถ่ายทำ และต่อไปนะครับก็จะเป็นเรื่องของอุปกรณ์ที่ผมเลือกใช้มาทำ Cinematic Beauty Video นะอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับส่วนตัวผมแล้วนะครับก็จะใช้เป็นกล้อง Sony เอ เจ็ด เอส สาม เน้นคุณภาพของวิดีโอเป็นหลักนะครับแต่ว่าใครที่มีกล้องรุ่นไหนนะครับก็สามารถใช้ได้นะครับเพราะว่าการกำหนดโทนต่างๆเนี่ยมันขึ้นอยู่กับเรานะครับมันไม่ได้อยู่ที่กล้องอย่างเดียวนะครับแล้วก็มาในส่วนของไฟนะครับผมก็เลือกไฟเป็นไฟ key light หนึ่งตัวนะครับก็จะเป็นไฟ Avalanche สามร้อย วัตต์นะครับแล้วก็ใส่กับ softbox และ grid นะครับเพื่อที่จะได้ควบคุมแสงได้มากขึ้นนะครับไม่ให้แสงเนี่ยมันไปตกกระทบกับในส่วนอื่นๆที่เราไม่ต้องการที่จะเน้นนะครับแล้วก็ไฟอีกดวงหนึ่งนะครับที่ผมใช้นะครับก็จะเป็นไฟแบบไฟดวงเล็กๆดวงหนึ่งนะครับเป็นไฟแท่งนะครับเพื่อที่จะเอามาลบเงานะครับเพราะว่าเวลาผมถ่ายนะครับผมจะถ่ายแบบตรงข้ามกับแสง key light นะครับภาพที่ได้นะครับจะมีมิติมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ใช้ขาตั้งกล้องในการถ่ายทำนะครับ ส่วนเรื่องของมุมภาพนะครับก็แน่นอนครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับผมจะถ่ายทำแบบ contrast lighting นะครับผมจะเล่นกับเงาของภาพนะครับเพื่อที่จะเอาเงานั้นนะครับให้เห็นชัดๆนะครับส่วน frame rate ที่ผมเลือกใช้นะครับผมก็จะสลับกันใช้เลยครับอย่างเช่นถ้าผมตั้งกับขาตั้งกล้องนิ่งๆนะครับผมก็จะใช้ ยี่สิบห้า frame rate นะครับแต่ถ้าหากว่าผมมีการเคลื่อนกล้องผมจะใช้ handheld เพื่อที่จะเก็บภาพเคลื่อนไหวนะครับเปิดการสั่นให้กล้องแล้วก็ใช้ frame rate สูงๆเพื่อที่จะเอามา slow motion ลดการสั่นไหวนะครับหรือบางครั้งผมต้องการให้ภาพเนี่ยมันค่อนข้างดู real เข้าถึงอารมณ์นะครับผมก็จะไม่ดึง slow เพื่อให้ภาพที่ได้นะครับมันดูสั่นไหวดูเข้าถึงอารมณ์สมจริงมากยิ่งขึ้นนะครับ คราวนี้มาในส่วนของขั้นตอนการตัดต่อของผมนะครับก็จะใช้วิธีการตัดต่อให้มีความ continue ต่อเนื่องกันอย่าง smooth ลื่นไหลนะครับอย่างเช่นมันจะมีช็อตหนึ่งที่มีการนวดลงไปนะครับช็อตแรกอาจจะเป็นช็อตผ่านไหล่ฟืบลงมานะครับแล้วก็อีกช็อตนึงเนี่ยก็จะเป็น close up ให้เห็นตอนที่มือของคนนวดค่อยๆกดตรงใบหน้าซึ่งเป็นท่าที่ต่อเนื่องกันมานะครับซึ่งการตัดต่อแบบนี้นะครับภาพที่ออกมานะครับดูต่อเนื่องสวยงามนะครับช็อตอื่นๆนะครับก็พยายามตัดต่อให้ตรงกับสคริปต์ที่เราวางไว้นะครับมันจะทำให้การเล่าเรื่องของเราเนี่ยถูกวางแผนมาตั้งแต่ต้นนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะแนะนำมากๆเลยนะครับก็คือการเลือก sound ครับ Cinematic Beauty Video แบบนี้นะครับโดยส่วนตัวผมแล้วนะครับผมก็จะใช้ sound เป็นแนวแบบเปียโนไวโอลินนะครับซึ่งดนตรีหรือเพลงลักษณะแบบนี้นะครับก็จะเหมาะนะครับที่จะเอามาทำให้ภาพเนี่ยมันดูมีความหรูหรา มีความยิ่งใหญ่นะครับ
Discover a new dimension of skincare, presenting a unique innovation in facial care. Our nourishing routine consists of gentle touches.
คราวนี้เรามาดูข้อดีของคลิปวิดีโอประเภท Cinematic Beauty Video กันบ้างนะครับ คลิป วิดีโอลักษณะนี้นะ
Welcome to twenty-four Hours Minerals,
ครับมันคืองานเล่าเรื่องครับ
where luxury meets tranquility.
ไม่ใช่ แค่รีวิวเพียงอย่างเดียว เหมาะกับแบรนด์ที่อยากสร้าง Experience ให้กับลูกค้าส่วนใหญ่แล้วนะครับ
Discover a new dimension of skincare,
ก็จะเอาไปใช้ในการเปิดงาน
where cutting-edge innovation meets the natural power of the Dead Sea.
อีเวนต์เว็บไซต์ เพื่อสร้างภาพจำให้ดู Luxury นะครับ
Experience our exclusive M four Mineral-Rich Magnetic Mud Mask.
มันอาจจะไม่ใช่ข้อเสียนะครับ ในแต่ละคลิปวิดีโอเนี่ยมันจะมีจุดเด่นและจุดอ่อนที่แตกต่างกันไปนะครับ อย่างคลิปวิดีโอประเภท Cinematic Beauty Video นี้นะครับก็มีเหมือนกันนะครับ ก็คือมันเข้าถึงกลุ่ม mass ได้ยากครับ สื่อสารได้ช้านะครับ แล้วก็ค่อนข้างลงทุนเยอะเหมือนกันนะครับ เพราะว่าต้องมีทีมงานเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้กำกับถ่ายทำ lighting และก็ตัดต่อนะครับ ถ้าหากใช้กองใหญ่เนี่ยก็จะมีcost สูงนะครับในการทำคลิปวิดีโอแนวนี้นะครับ และก็อีกอย่างนะครับ การทำคลิปวิดีโอประเภทนี้นะครับ ภาพสวยก็จริงครับ แต่ว่าเรื่องราวเนี่ยอาจจะดูไม่รู้เรื่องก็ได้นะครับ อันนี้นะครับเป็นข้อเสียเปรียบให้กับสไตล์รูปแบบที่ หนึ่ง Real Beauty Video และ Clean Beauty Video เขาจะมีความชัดเจนในการรีวิวนะครับ แต่ว่าพอมาเป็นสไตล์ที่ สาม Cinematic Beauty Video เนี่ยเราจำเป็นต้องบิวอารมณ์ให้เหมือนภาพยนตร์นะครับ มันก็จะค่อนข้างยากหน่อยนะครับที่จะมาเล่าเรื่องให้กระชับนะครับ ภาพสวยก็จริงแต่อาจจะสื่อสารไม่ได้ครับ โอเคครับเราก็มาสรุปกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอ Beauty สาม สไตล์ที่ผมเอามาแชร์กันในวันนี้นะครับ มันค่อนข้างที่จะอาจจะหนักไปหน่อยนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ แต่ถ้าใครเนี่ยลองนั่งดูนั่งฟังเรื่อยๆเนี่ยครับอาจจะพอเข้าใจได้นะครับ ว่าสิ่งที่ผมจะสื่อนะครับก็จะมี สาม รูปแบบนะครับ หากเราเป็นแบรนด์ หรือว่าเป็นนักรีวิวเกี่ยวกับเรื่องของ Beauty Skincare ต่างๆเนี่ยครับเราก็ต้องเลือกใช้ให้ถูกกับวัตถุประสงค์ที่เราต้องการจะสื่อนะครับ เพราะว่าแต่ละคลิปวิดีโอนะครับมันเหมาะกับแพลตฟอร์มที่แตกต่างกันไป บางครั้งเราอยากจะเล่าให้เข้าถึงง่ายเราก็เลือกทำคลิปวิดีโอแบบ real ๆหรือบางครั้งเราอยากจะให้ภาพเนี่ยดูพรีเมียมใสสวยงามดูสะอาดตาคลิปวิดีโอสไตล์ที่ สอง ก็ตอบโจทย์ หรือถ้าใครอยากจะเล่าประสบการณ์ ความหรูหราอลังการเนี่ยครับคลิปวิดีโอที่สามเนี่ยก็น่าจะเหมาะนะครับขึ้นอยู่กับการสื่อสารและกลยุทธ์ทางการตลาดที่วางไว้นะครับและถ้าหากใครมีคำถามนะครับก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับใครยังไม่ได้ติดตาม หนึ่งเก้าแปดห้า Production นะครับก็สามารถติดตามได้เลยครับ ผมก็จะมาแชร์เทคนิคเกี่ยวกับการถ่ายทำภาพนิ่งวิดีโอ รวมถึงการรีวิว gadget ต่างๆ ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ